นี่ครับเป็นท่อสูตรนะครับท่อสูตร D-Max นะฮะ4ประตู นะครับ ท่อสูตรสแตนเลสนะฮะ201นะครับ แบบนี้เลยนะฮะแจ๋วๆเลยนี่ครับใส่แคทแล้วแล้วก็จะมาใส่ท่อนกลางนะครับมีท่อนกลางท่อนพักปลายนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ4ท่อน นะครับนี่ฮะ จะใส่ได้ไหมนะฮะ เป็นเลข201นะครับสแตนเลส นี่ฮะเสียบเลยเสียบเสียบจึ๊ดโอ้โหลุยนะฮะโอ้เสียบไม่โดนนะครับ โอ้โหลุยอีกแล้ว นะ ลุยฮะ นะเสียบปลายก่อน อึบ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 เป็นไงเป็นไงเอ้ย เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย เสียบไม่โดนนะครับ เสียบลุยนี่เป็นสปริงยึดนะครับ นี่นะฮะ เสียบไปนี้นะครับ อึบอัพอึบอัพเอายังไงจะเสียบได้ไหมเนี่ย โอ้นะครับ นี่เสียบแล้วท่อนพักกับท่อนพัก อึบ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 น่าจะเบี้ยวนะครับน่าจะเบี้ยวนิดหนึ่ง เป็นอะไรฮะบานท่อ บานท่อครับ บานท่อใส่เข้ามา นี่ ตรงบานแล้วแหละฮะ หลังจากบานท่อแล้วนะครับ เราก็เสียบเข้าไป ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เสียบฟึบ ฟึบไหม ฟึบดิ ฟึบดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยกันช่วยกัน เสียบฟึบเป็นไง โอ้โห มันตรงล็อกเก่งๆ ปึ๊บนี่นะฮะมีพักด้วยนะครับ นี่เป็นพัก นี่ครับดูตรงปลายครับปลายนี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ฮะ เอาสปริงยึดนะครับ นี่ฟังเสียงครับ
ใส่ซับเราสองเอาไม้จ่อ ไม่ถูกไว้ไม่ลอยก็ได้นะ
ขนาดไม่ใส่กองเปลือยด้วยเนี่ย
ใส่กองเปลือยพี่